ครับก็ ขอสวัสดี พี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ สองเล่มนะครับ นะครับ เรียกว่า มีด จุบต้นๆนะครับอายุเก้าสิบกว่าปีร้อยปีนะครับนะครับยุบต้นๆเลยนะครับ นะครับ เรามาดูเล่มแรกกันก่อนนะครับนี่นะครับเล่มแรกนะครับ เล่มแรกนะครับที่ว่ามีดอายุ เป็นร้อยปีนะครับ เก้าสิบกว่าปีนะครับขึ้นไปนะครับ ก็เราก็มาให้ สังเกตที่ไม้กันนะครับนี่นะครับ จับดูนะครับ นะครับ จับดูแล้วจะมีรอยย่นรอยเหี่ยวของไม้นะครับนะครับไม้ ความแห้งของไม้นะครับก็จะมีรอยย่นรอยเหี่ยวนะครับมองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะครับนะครับ รอยย่นรอยเหี่ยวอย่างนี้นะครับ มีดอายุ ไม้อายุนะครับร้อยกว่าปีอย่างนี้นะครับ เก้าสิบปีขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับมันจะมีรอยเหี่ยวให้เราเห็นนะครับ ถ้าอายุเก้าสิบก็จะ ไม่ขนาดนี้นะครับแต่ถ้าอายุเป็นร้อยนี่นะครับ ความเหี่ยวนะครับสัมผัสได้นะครับนะครับ อันนี้เราก็มาแนะนำกันนะครับเพื่อ นะครับ ท่านใดนะครับอยากจะสะสมมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ไปเดินตามตลาดพระอะไรอย่างนี้นะครับเผื่อไปเจอนะครับ ก็ให้สังเกตกันนะครับหยิบขึ้นมานะครับแล้วก็สังเกตไปด้วยกันอย่างนี้นะครับ ครับ นี่นะครับคราบไคลนะครับ ผุยผงต่างๆนะครับเข้าไปในอุดในร่องอย่างนี้นะครับนะครับให้สังเกตเหมือนกันนะครับ สังเกตเนื้อไม้แล้วนะครับนะครับ ความเหี่ยวความแห้งของไม้นะครับนะครับ นะครับ นี่นะครับ แม้แบบนี้นะครับ เขาเรียกว่านะครับอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับสมัยก่อนสมัยเก่านะครับคนรุ่นเก่าๆนะครับ จะเห็นนะครับ ถ้าอายุ ห้าสิบ ขึ้นมานะครับจะรู้นะครับแต่ถ้าต่ำไปก็อาจจะ ไม่เคยรู้จักนะครับ เพราะว่าสมัยนั้นนะครับไปโรงเรียนไปอะไรก็ต้องห่อข้าวไปกินนะครับ นะครับปิ่นโตนะครับจะขาปิ่นโตจะออกแบบนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ ส่วนปิ่นโตนั้นจะออกใบเหลืองๆอย่างนั้นนะครับ นะครับ โดนอะไรก็สีกระเทาะออกมาอย่างนั้นนะครับ คนสมัยก่อนนะครับเขาก็รู้นะครับนะครับ เจาะรูตีพับ แบบโบราณนะครับไม่ได้เชื่อมนะครับสมัยก่อนไม่มี นะครับไม่มีที่ตู้เชื่อมนะครับ นะครับ นี่นะครับเจาะรูแล้วก็ตีพับนะครับ เป็น นะครับฝีมือช่างสมัยก่อนนะครับ นะครับ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับนี่นะครับดู ไม้แห้งไม้เหี่ยวอย่างนี้นะครับ รอยย่นอย่างนี้นะครับนะครับ การใช้งานมาอย่างโชคโชนนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเหล็กหล่อดำผสมเงินนะครับ ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อ ทำปลอกมีดโดยเฉพาะนะครับนี่นะครับ ช่างสมัยก่อนนี้นะครับนะครับทำขึ้นมานะครับ เป็น โลหะผสมเงินนะครับ นะครับนี่นะครับความยาวรวมด้ามนี่นะครับสิบสามนิ้วนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ความยาวรวมด้ามสิบสามนิ้วนะครับ นะครับใบอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ นะครับเรามาดูกันนะครับนะครับภายในนะครับ อลูมิเนียมนะครับก็จะแน่นนะครับจะไม่เหมือน พวก หวายพวกอะไรนะครับเพราะว่าเขาไม่ ยุบตัวนะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับดูครับ เก่านอกเก่าในนะครับนี่นะครับ แห้งๆอย่างนี้นะครับนะครับเก่าอย่างนี้นะครับ นะครับ ภายในก็เก่าอย่างนี้นะครับนะครับภายนอกก็เก่านะครับเก่าเก็บนะครับมีดเล่มนี้นะครับนะครับ หลังจากท่านตาเสียแล้วก็ลูกหลานก็เก็บนะครับ อย่างดีนะครับนะครับ บูรณะไว้นะครับนะครับอนุรักษ์ไว้นะครับของเก่านะครับ นะครับเพื่อไม่ให้สูญหายไปจากวงการ มีดหมอ มีดเทพศาสตรานะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ ดูเนื้อเหล็กนะครับออกคล้ำๆดำๆนวลๆอย่างนี้นะครับเหล็กยุบเก่านะครับ นะครับ นี่นะครับลายนะครับแบบนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาขอมหรือเปล่านะครับแต่ว่าเป็นตีเป็นลวดลายแบบนี้นะครับ อยู่ในหนังสือ ของหลวงพ่อเดิมก็มีนะครับ ท่านใดนะครับ ที่มีหนังสือก็ นะครับไปเปิดดูนะครับ แบบนี้นะครับมีนะครับ นะครับ มีดยุบต้นๆนะครับ นะครับช่างชาวบ้านชาวบ้านนะครับทำขึ้นมานะครับ นะครับดูครับความสวยงามนะครับของเนื้อเหล็กนะครับ นะครับ แห้งนะครับแห้งด้วยสายตาเรานะครับนะครับมีดไม่สดนะครับ นะครับเหล็กไม่สดเหล็กแห้งนะครับเหล็กอย่างดีนะครับ นะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อเหล็กนะครับออกเขียวๆคล้ำๆนวลๆอย่างนี้นะครับนะครับ นะครับ การเข้าคลั่งนะครับนะครับถ้าใส่เยอะนะครับ คลั่งก็จะทะลักออกมานะครับ ถ้าใส่คลั่งน้อยนะครับมันก็ไม่ทะลักออกมาก็ยุบลงไปอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นแผ่นเงินนะครับปิดไว้นะครับ ไม่ให้ทะลักออกมานะครับนี่ก็ยังนูนๆออกมานะครับนะครับ ความสวยงามคลาสสิกนะครับนะครับดูนะครับ เงินนะครับ สนิมไม่กินนะครับนะครับ นะครับให้เราสังเกตตรงนี้นะครับนะครับสนิมคราบไคลเหล่านี้นะครับนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้ชุดเดียวกันนะครับมีดไม่ได้ถูกถอดถูกซ่อมมานะครับ นะครับการเข้ากลั่นนะครับ นี่นะครับ ชิดแบบนี้นะครับ ช่างมีฝีมือนะครับนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้ามอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับนะครับ นะครับ ขออภัยนะครับความยาวรวมด้ามนะครับสิบสามนิ้วนะครับใบอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ เป็นลายเสมาใบโพนะครับ ครึ่งใบนะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับ เสมาใบโพครึ่งใบนะครับสมัยก่อนจะมีอย่างนี้นะครับเล็บ จิกนะครับตอกแบบนี้นะครับ นะครับเล็บจิกเล็บคว่ำเล็บหงายนะครับนะครับ ตอนนั้นหลวงพ่อเดิมนะครับตอนแรกๆนั้นนะครับ ก็ยังใช้ แบบนี้นะครับ นะครับ เพราะว่า นะครับ ไป ที่วัดหนองซีนวลมาอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นลายแบบนี้นะครับก็เลยมาให้ช่างนะครับ ตอกแบบนี้นะครับนะครับเล็บจิกเล็บหงายเล็บคว่ำเล็บหงายอะไรเนี่ยครับ นะครับ ตอกด้วยมือนะครับ นะครับ การตอกด้วยมือนะครับเราก็จะเห็นร่องรอยนะครับ เป็นเสี้ยนๆในร่องนี้นะครับนะครับจุดสังเกตนะครับ นะครับ เป็นเสี้ยนอย่างนี้นะครับนะครับ นะครับ การตอกใช้สิ่วตัวใหญ่ๆตอกนะครับนะครับ ดูครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับตอกกระดูกงูอย่างนี้นะครับจะลอย นะครับ ไม่สม่ำเสมอตื้นบ้างลึกบ้างนะครับเกินเส้นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็รอยเซาะ ในร่องอย่างนี้นะครับนะครับ จะเป็นคลื่นๆนะครับนะครับอันนี้นะครับ ก็ให้เราสังเกตกันนะครับว่าเซาะด้วยมือไม่ได้ใช้เครื่องขูดเอานะครับนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยนะครับลายกนกนะครับ นี่นะครับ เหล็กก็อย่างดีนะครับดูสันนะครับ บางคนนะครับ ถามมาว่าสันหนาเท่าไหร่อันนี้ไม่ได้วัดนะครับ นะครับไม่ได้วัดนะครับ แล้วแต่ช่างเขาจะตีขึ้นมานะครับว่าสันจะหนาเท่าไหร่นะครับ วัดแต่ความยาวนะครับความยาว ของใบเจ็ดนิ้วนะครับนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับการตอกด้วยมือนะครับนะครับให้สังเกตกันนะครับ เป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับนะครับ ทิ้งร่องรอยให้เราจุดสังเกตกันนะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับเนื้อเหล็กนะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับสิบสามนิ้วนะครับเฉพาะใบ เจ็ดนิ้วนะครับนี่นะครับ สันหัวปลาหมออะไรอย่างนี้นะครับเขาเรียกนะครับนี่นะครับ ช่างสมัยก่อนนะครับเขาจะไม่ เจาะจงสันนะครับหนาเท่าไหร่ เขาจะวัดแต่ความยาวนะครับนะครับ ไอ้เรื่องสันหนาเท่าไหร่นี่ไม่ไม่มีปัญหานะครับไม่ใช่ปัญหานะครับ จะหนาจะบางนะครับ นะครับก็ไม่ไม่นี่นะครับดูด้วยตาเปล่านะครับ นะครับ ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับว่าสันจะหนากี่มิลกี่มิลนะครับนะครับ เอา ความยาวเอา ที่สร้างถูกกรรมวิธีนะครับ นะครับเอาดูเนื้อเหล็กอย่างนี้นะครับ ครับใช้มาอย่างโชคโชนก็จะมีสนิมนะครับ ถ้าใช้มา ไม่โชคโชนนะครับก็สมบูรณ์แบบนี้นะครับนะครับ สวยงามเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับ จะเอาไปบูชานะครับในด้านพุทธคุณนั่นก็ เหมือนกันนะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับ ไม่ให้เข้ามากล้ำกลายในชีวิตนะครับ ใครมีไว้ครอบครองนะครับก็ถือว่าท่านนั้นนะครับ ผู้ที่เป็นเจ้าของมีดนะครับ มีบุญวาสนานะครับ ไปเสริมเพิ่มบารมีต่างๆให้ท่านนะครับในครอบครัวนะครับ บางคนนั้นนะครับ จะเอามีดเล่มใหญ่นะครับ หรือไม่ก็มีดดาบนะครับหลวงพ่อเงินหลวงพ่อลุ่งนี่ครับไป ประจำไว้ที่บ้านนะครับนะครับ ทำติดไว้บน ผนังฝานะครับ เก็บไว้ในห้องพระอย่างนี้นะครับเสริมเพิ่มบารมีนะครับ นะครับติดบ้าน ไว้อย่างนี้นะครับ เพิ่มเสริมเพิ่มเพิ่มบารมีนะครับ ให้กับครอบครัวนะครับ ไม่ให้ภัยร้ายต่างๆเข้ามากล้ำกลายในครอบครัวนะครับ นะครับ ในด้านอยู่ยงคงกระพันป้องกันคุณไสยมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับ เล่มเล็กก็เอาติดตัวไปนะครับบางคนเอาไปสองเล่มเลยนะครับ นะครับ เล่มเล็กติดตัวตลอดนะครับ ถ้าไซสาลิกาเขาก็เอาไปทำกรอบนะครับ เลี่ยม ไม่ว่าจะเป็นนาคเป็นเงินเป็นทองนะครับ แขวนคอไว้เลยนะครับติดตัวตลอดอย่างนี้นะครับป้องกันไว้นะครับ เขาทำอย่างนั้นนะครับป้องกันไม่ให้ภัยร้ายต่างๆเข้ามานะครับ นะครับเขาป้องกันครับ ถ้าโดนของโดนอะไรมาแล้วมันรักษายากนะครับต้องไปหาหมอ หมอหลายหมอนะครับนะครับ แต่ถ้ามีมีดหลวงพ่อเดิมติดตัวติดบ้านไว้นะครับ ปกปักรักษาคุ้มครอง เสริมบารมีในครอบครัวนะครับ ชีวิตก็ดีขึ้นนะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับ เงินทองไหลมาเทมาร่างกายของครอบครัวของท่านก็จะอุดมไปด้วยความ สมบูรณ์นะครับไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกผีปีศาจสิ่งเลวร้ายที่มองไม่เห็นตัวก็ไม่เข้ามากล้ำกลายนะครับ นะครับ นี่นะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมมีจิตอันเมตตานะครับนะครับไม่คิดร้ายต่อใครนะครับ ถ้าใครคิดร้ายต่อเราในครอบครัวของเรานะครับ สิ่งเหล่านั้นจะกลับไปหาผู้นั้นนะครับที่คิดร้ายกับเรานะครับอันนี้คือ นะครับพุทธคุณของ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับเสนียดจังไรนะครับสิ่งชั่วร้ายนะครับ พวก คุณไสยมนต์ดำพวกปล่อยของนะครับนี่นะครับ นี่นะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับลายอักขระอย่างนี้นะครับนะครับภาษาขอมนะครับ นะครับสวยงามนะครับใครสนใจนะครับ ก็โทรมาคุยกันนะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนะครับเล่มนี้จะนะครับ สั้นกว่านับนะครับ ความยาวนะครับรวมด้ามสิบนิ้วนะครับนะครับ นี่นะครับมีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆเหมือนกันนะครับ แต่เล่มนี้นะครับ นะครับ ความยาว สิบนิ้วนะครับ นี่นะครับ มีดร้อยปีเหมือนกันนะครับเราก็ต้องมาดูที่เนื้อไม้นะครับนะครับ เนื้อไม้ก็แห้งๆนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับเป็นริ้วๆอย่างนี้นะครับ ครับ มีดเล่มนี้ก็เหมือนกันนะครับความคงทนนะครับเป็นทองเหลืองนะครับ นะครับ ทองเหลืองซึ่งมีความคงทน สนิมไม่กินนะครับ นะครับ นี่นะครับความยาวรวมด้ามสิบนิ้วนะครับ นะครับเฉพาะใบ หกนิ้วนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ ความเหี่ยวความแห้งนะครับของไม้อย่างนี้นะครับอยู่ทางในนะครับ นะครับ นี่นะครับแห้งสนิทอย่างนี้นะครับไม้เบานะครับ นะครับ นี่นะครับ ร่องรอยความเหี่ยวความย่นของไม้นะครับให้เราสังเกตกันนะครับ ใครสนใจนะครับก็โทรมานะครับ คุยกันนะครับ นี่ครับ มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆนะครับ นะครับ ช่างท่านนี้นะครับตีส่งให้กับวัดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ แล้วก็ตีส่งให้กับหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ ครับ จึงออกมาลายคล้ายกันนะครับ นี่นะครับมียัน นะครับตอกไว้บนปลายมีดอย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับ นี่นะครับ ยันนะโมพุทธายะนะครับ นะครับ ตัวอุนาโลมนะครับหรือว่าอุ หงายนะครับนี่นะครับ ดูเนื้อเหล็กนะครับนะครับเนื้อเหล็ก เก่านะครับจะออกนวลๆเหลืองๆอย่างนี้นะครับ คล้ำๆอย่างนี้นะครับ ลายเสมาใบโพครึ่งใบเหมือนกันนะครับนะครับ นี่นะครับ เรียกว่าช่างท่านนี้ตีส่ง ทางวัดหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับแล้วก็ตีวัด ตีให้วัดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองด้วยนะครับ นะครับ ดูเนื้อเหล็กนะครับสนิมไม่กินเลยนะครับนะครับ เป็นคราบไพลขึ้นมาเฉยๆนะครับ นะครับยันตัวนี้เขาเรียกว่านะครับยันนะโมพุทธายะนะครับนะครับ ยันนะโมพุทธายะอย่างนี้นะครับ นะครับ ยันตัวนี้หลวงพ่อเดิมนะครับไปได้เรียนรู้วิชาจากนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับจึงออกมาเหมือนกันนะครับ นะครับดูเหล็กดำเหมือนกันนะครับนะครับ สวยงามนะครับ นะครับ ที่ว่านะครับ นะครับ นี่มีดหลวงพ่อเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเงินนะครับ ก็จะตอกชื่อไว้นะครับว่าอย่างนี้นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ แต่ถ้ามีดหลวงพ่อเดิมจะตอก ไม่ตอกนะครับตอกแต่ลายไว้อย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับเพื่อจุดสังเกตนะครับว่าของหลวงพ่อเดิมหรือหลวงพ่อเงินนะครับ ตัว กุอะไรก็เหมือนกันนะครับนะครับ ผิดแต่ว่า นะครับถ้าหลวงพ่อเงินจะตอกชื่อไว้หลวงพ่อเงินอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับลายอะไรเหมือนกันนะครับเสมาใบโพครึ่งใบก็เหมือนกันนะครับนะครับ เหล็กด้ามอะไรความยาวเท่ากันนะครับนะครับช่างท่านเดียวกันนะครับ นะครับ ถ้ามีดหลวงพ่อเดิมนะครับ จะไม่มียันตรงนี้นะครับ แต่ถ้ามีดหลวงพ่อเงินจะมีนะครับนะครับ นี่นะครับนะโมพุทธายะตรงท้ายนี้นะครับนะครับตรงนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นะครับ ท่านผู้รู้ก็คอมเมนต์มานะครับว่าเขาอ่านว่าอะไรทางหน้านี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ ล่องอะไรเหมือนกันหมดนะครับนะครับ ความยาวนะครับ การเข้าคลั่งนะครับนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับใส่ข้างน้อยก็จะอยู่แบบนี้นะครับ นะครับถ้าใส่ข้างเยอะนะครับมันก็จะทะลักออกมานะครับ นะครับ นี่นะครับอันนี้ของหลวงพ่อเงินนะครับนี่ นะครับ เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับอันนี้ของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ จะไม่ได้ตอก ชื่อ นะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับเพราะว่าช่างท่านเดียวกันนะครับ ตอกขึ้นมาตอนนั้นหลวงพ่อเดิมได้ไป เล่าเรียนวิชานะครับ ที่วัดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับ เนื่องจากหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนั้นเป็นอาจารย์นะครับ ให้กับบวชให้กับหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับ นะครับหลังจากท่านบวชแล้วนะครับ ท่านก็ไปร่ำเรียนวิชาจาก นะครับ อาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นผู้บวชสวด นะครับผู้บวชให้กับหลวงพ่อเดิมนะครับคือหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับ เรียนวิชาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ ในด้านสมุนไพรนะครับไม่ว่าจะเป็นพระคาถาต่างๆนะครับนะครับ วิชาการตีมีดอย่างนี้นะครับนะครับวิชานะครับ ยันต่างๆนะครับนี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับ ได้สั่งสอนได้สอนวิชาต่างๆนะครับให้กับ หลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็ช่างหลวง ตีมีดอย่างนี้นะครับก็ตีส่งมาให้กับหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ แล้วก็ ตอกลายเหมือนกันอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับท่านใดนะครับ สนใจนะครับก็โทรมาคุยกันนะครับ นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับราคาก็ ไม่สูงนะครับนะครับ ท่านใดนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็โทรมาปรึกษาหรือว่า ให้ความรู้นะครับ คอมเมนต์เรื่องอะไรก็โทรมานะครับ นะครับหรือว่าสนใจท่านใดสนใจนะครับนำไปบูชาก็ โทรมานะครับมีดหลวงพ่อเดิมมีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนี้นะครับหายากนะครับไม่ใช่จะหาง่ายๆนะครับนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนั้นก็เหมือนกันนะครับปกปักรักษาคุ้มครองนะครับป้องกันคุณไสยมนต์ดำพวกโดนของปล่อยของนะครับนะครับ นี่นะครับมีดหลวงพ่อเดิมวัดพระปรางเออหลวง หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพและ มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับนะครับ จึงมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนะครับ เนื่องจาก หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนั้นนะครับก็ นะครับถือว่าได้เป็นอาจารย์นะครับ เป็นคนบวชให้กับหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะครับนะครับ ท่านใดที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามไว้นะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ